จากกรณีปัญหาสงครามในยูเครนและปัญหาห่วงโซ่อุปทานหยุดชะงักลงนั้น ไม่ใช่สาเหตุของเงินเฟ้อที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดในสวีเดน เพราะต้นเหตุที่แท้จริงคือบียอนเซ่นักร้องสาว R&B ที่มีชื่อดังก้องโลก ซึ่งเธอจะมีการจัดคอนเสิร์ต World Tour โดยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้เริ่มต้นเปิดทัวร์ที่สวีเดนเหล่าแฟนคลับต่างหลั่งไหลมาร่วมชมคอนเสิร์ตของตัวแม่ตัวหม่ำผู้นี้ทำให้ความต้องการทั้งทางโรงแรมและร้านอาหารพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อของสวีเดนในเดือนพฤษภาคมพุ่งขึ้นถึง 9.7% ซึ่งสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ 9.4% คอนเสิร์ตของบียอนเซ่นั้นกินเวลาถึง 2 วัน โดยมีผู้ร่วมชมมากถึง 4.6 หมื่นคน ถึงขนาดที่Visit Stockholm ยอมรับว่าการท่องเที่ยวที่ฟื้นฟูขึ้นในสต็อกโฮล์มของเดือนพฤษภาคม เป็นผลมาจาก บียอนเซ่เอฟเฟกทั้งนี้นักเศรษฐศาสตร์มีข้อสังเกตเพียงเล็กน้อยว่า การแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวของศิลปินบียอนเซ่ครั้งแรกในรอบ 7 ปี จะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเศรษฐกิจด้วยหรือไม่ โดยมีคาดการณ์ว่าคอนเสิร์ตของบียอนเซ่นั้นน่าจะทำรายได้ได้เกือบ 8.8 หมื่นล้านบาท เมื่อมันสิ้นสุดลงในเดือนกันยายนปีนี้